เอาเคาะมาเคาะแล้วเคาะแล้วปวดตรงไหนนี่แบ่งสร้อยมั้งนึกถึงหลวงพ่อปานแล้วแบ่งสร้อยมั้ง ทุกคนนี้กัน เคาะเบาๆนี่ท่องพันลุยาพันลุยานี่ ในนิมิตนี่ท่านบอกว่ามันจะทำให้ร่างกายเรา ดีด้วยนะ ทำสักคนละร้อยก็ได้เนี่ยวัดไหนก็ได้เนี่ยซื้อร่มอย่างเดียวนะเอาร่มสีอะไรร่มสีดำเหมือนเดิม ไปถวายพระสงฆ์นะรีบทำนะวันสองวันนะ ทำไวๆได้ยิ่งดี ทำไวก็ดีไวอ่ะรวยไวอ่ะ
ครับ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกทำบุญไวทำบุญช่วงเช้ารวยก่อนช่วงบ่ายช่วงเย็นเห็นไหม ทำรีบทำไวๆก็รวยไวๆพี่ปวดตรงไหนอ่ะ
ไม่ใช่เงินด้วยนะอาจารย์
นี่เสกให้หมดแล้วไม่ต้องห่วงมาบ้านนี้ ไม่เสียชื่อ เสกทุกเรื่อง
หนูปวดตรงเข่าอะค่ะ
ครับพี่สาว
แล้วปวดตรงไหน
เข่าซ้าย
ไม่พี่ผู้ชายอ่ะ
ไม่รู้ครับ
เสริมใช่ไหม
เสริม
เสริมก็เอาให้รวยๆเยอะๆเดินดูโล่งไหมอ่ะพี่ผู้ชายเดินก่อน อ้าว
ตรงไหนตรงไหน
เอาไปพี่คนนี้กันปวดตรงไหน ดีไหมพี่ผู้ชาย
ช่วงตรงนี้ค่ะ
ดีครับ
ร่างกายเรา0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อ้วนๆดีก้อย
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยแล้วไปขอพรให้รวยหนักๆสิเขาร่ำรวยอ่ะปวดตรงไหน
ช่วงนี้ค่ะ
นี่บอกเจ้ากรรมไม่ยังหนัก
ยัง
เอาปวกพญานาค แมวนก ปอบด้วยเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด โอ้ดีแค่นั้นแหละ นี่ปอบเขามาช่วยบอกนะอนุมนต์พรมหลังกูอีกสักที <laughs> เดินดูที่โล่งไหม เดี๋ยวไปทำส่งวิญญาณให้เขานะ
ครับ
ซื้อร่มนะที่ไปถวายพระสงฆ์นะอันนี้อุทิศให้ไประดับหนึ่งแล้ว
คนละด้ามคนละด้ามนะครับ
ดีไหมโล่งไหม
90%ค่ะ
รีบไปทำนะจดให้แล้วอย่าเพิ่งไปยังไม่จบเลยนะ
อันนี้หนักไปครับ
นี่เคาะก่อน เขาลุด เนี่ยเขาสิงกันเนี่ยเขาลุดนี่กำลังเสกอยู่ หัวใจโตตับพองอีก <laughs> โตแล้วรั่วเลยนะหัวใจเขาน่ะไม่ธรรมดานะ นี่เหมือนจะเป็นลมบ่อยๆนะ เคยเป็นมั้งหรือเปล่า
ค่ะ
เคยจะเป็นลมบ่อยๆไหม
บ่อยค่ะ
หัวใจโตแล้วรั่ว เสกแล้ว อัดเครื่องพลังจิตเข้าไปเลยยกเครื่องใหม่ สถานีพลังจิต มีที่นี่ที่เดียวในโลก เอ้าหายแล้วเดินดูที่โล่งไหม
ไม่ได้
โล่งค่ะโล่งค่ะ
เป็นไง หายใจโล่งไหม
เต็มร้อยเลยค่ะ
เดินไปขอ
เข่าหายเลย
อ่ะมา
วันหลังมาสถานีพ